ให้มันได้ เป็นแบบนะครับ เป็นบล็อกตัวนี้นะครับ เราจะวางอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันก็จะสูงกว่า เราก็ต้องมาแนบหัวนะครับ นะครับ นะครับ ทำแบบง่ายๆยืนเฉยๆทำแบบนี้ก็ได้นะครับ แปะโฟมิก้าเลยนะครับ รอบ ก็ ใช้ได้นะครับ สวัสดีครับ <coughs> พี่น้องทุกผู้ทุกคน วันนี้ เดี๋ยวไพพลสิพามาเบิ่งกับการประกอบตู้ครับ เป็นตู้ โต๊ะทำงานหน่อยๆอันหนึ่งครับ บ่ใหญ่ปานใดหรอกเป็นโต๊ะทำงานนี่ครับ แบบตามนี้ครับ นี่ครับแบบครับ ตัวเลขก็ตามนี้ครับ
สักของทางยาวเลย
ฮะ
สักทางยาวเลย
นี่ครับแบบโต๊ะตามแบบนะครับ เป็นแซกเลยครับนี่ครับ เป็นหน้าตรงแล้วก็มีเคาน์เตอร์แต่ก็เป็นเคาน์เตอร์หน่อยๆครับ เป็นตู้เหลี่ยมครับ <coughs> แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโต๊ะทำงานครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนครับกำลังประกอบอยู่ครับ ความสูงกันอยู่ ตัวนี้ความสูงอยู่ บ่ถึงเมตรครับก็เกือบเมตรนะครับ92 เซนครับเนี่ย ความสูงก็คือตีโค้งขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ครับ ความสูงนี่คือ92เลยครับเนี่ยความสูง92ความกว้างของหน้าท็อปด้านบนก็อยู่35 เซนครับ แล้วก็ ความกว้างของหน้าท็อปอีกฝั่งหนึ่งอยู่37 เซนเคิงล่ะว่าง่ายๆนี่ครับ ความยาว ด้านข้างอยู่เมตร 7 เซนครับ แล้วก็ ความยาวด้านข้างอยู่94 เซนครับนี่ครับแซกเข้าไปมันจะมีแซกนะครับนี่ตามตัวอย่างแซกก็คือว่าเข้าไปนี่อยู่15 เซนครับนี่ตามแบบนี่ครับ นี่ครับตามแบบนี้ นี่ครับการทำก็คือการตัดไม้ยิงโค้งกันนะครับขึ้นโค้งกันครับเป็นโค้งไม้ครับ ตัดไม้ยิงโค้งกัน ไม้กับใส่ไม้โค้งทั่วไปครับจะท่าน้ำยากันครับท่าเชี่ยวไดกันครับเพื่อกันปวกกันยังนะครับนี่ครับ ก็คือทาเชียวไดก่อนนะครับกันปวกกันเลยครับทาไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตัดนะครับ ถ้าความกว้างนะครับเราก็มาประกอบเอาด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ถ้าแปะไม้แปะหน้าแล้วนะครับ เราก็ตัดประกอบแบบนี้ก่อนนะครับ ยิงโครงขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นโครงต่างหากนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มา ใส่โครงประกอบตัวนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ใส่โครงประกอบตัวนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ ไม้ก็คือแปะทีหลังนะครับยิงโครงขึ้นมาก่อนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็หดไว้นะครับเวลาตัดเราก็ตัดไม้ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เวลายิงโดยรวมแล้วก็ให้มันได้กว้างประมาณนี้นะครับ37เซนนะครับ นี่นะครับ37เซน นี่นะครับ ให้มันได้37เซนเวลายิงไม้ทับหน้านะครับก็คือไม้แปะก่อนที่ว่าเราจะแปะเป็นไม้สักหรือว่า เป็นโฟมิก้านะครับยิงโครงขึ้นมาก่อนนะครับใส่ไม้นะครับแบบนี้นะครับความสูงก็ให้ได้ตามอย่างที่บอกนะครับความสูงก็ตามนี้นะครับความสูง92เซนนะครับ มันจะมีแปะหน้าอีกนะครับก็ให้ได้92เซนนะครับ นี่ครับวิธี ยิงแล้วก็ใช้แม็กนะครับปืนใช้ปืนลมนะครับหรือแม็กนะครับยิงนะครับนี่ครับ ความสูงก็อย่างที่บอกนะครับความยาว นี่นะครับอยู่ที่เมตรกับอีก7เซนนะครับเพราะว่าเราจะมีไม้อัดนะครับก็คือไม้อัดยางตัวนี้นะครับมาแปะหน้านะครับหดไว้นะครับ ไม้อัดยางก็ประมาณ6มิลนะครับ นี่ครับ4 มิล 5 มิล นี่นะครับ ก็คือจะใส่แซกด้านนี้นะครับด้านนี้จะยาวอยู่ที่97เซนนะครับ จาก นี่มานี่นะครับ นี่นะครับ97ก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับประมาณมือผมนะครับ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆนะครับ นี่นะครับ วิธียิงประกอบโครงก็คือประกอบโครงขึ้นมาก่อนนะครับตัดไม้ให้มันได้ ขนาดก่อนนะครับ เรายาวๆเราก็ต้องหดไม้นะครับก็ต้องหดไม้ด้วยนะครับหดไม้โครงเข้าไปด้วยนะครับเผื่อว่าเวลา แปะ ไม่อัดแล้วก็จะได้ขนาดพอดีนะครับ นี่นะครับ กับการทำตู้นะครับขึ้นโครงก่อนนะครับนี่ครับขึ้นโครงขึ้นมาก่อนนะครับ ขึ้นโครงแล้วก็ยิงแปะแล้วก็จะมีตัว หนึ่งมาแปะอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ การประกอบตู้ เคาน์เตอร์เล็กๆนะครับอย่างนี้นะครับตัวอย่างตามตัวอย่างตามแบบนี้นะครับเป็นแบบของ PNT Design นะครับนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นลายไม้อัดเนื้อลาย ใส่ไม้อัดอะไรก็ว่ากันไปนะครับฝั่งทางนี้ก็จะเป็นลามิเนตหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับหน้า top กับด้านข้างจะเป็นลายไม้สักนะครับตามที่แบบเขียนไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะครับ นี่นะครับ เป็นโต๊ะทำงานเป็นของลอยตัวนะครับ นี่ครับตอนนี้เป็นโต๊ะทำงานนะครับ ก็จะมีขา ซ้อนลงมานะครับแล้วก็ วันนี้ก็ความกว้างขนาดตัวเลขที่แกะออกมาแล้วครับดึงแบบออกมาแล้วนะครับหน้าท็อปก็อยู่ประมาณ160เซนนะครับแล้วก็ความสูงของความกว้างของหน้าขอบก็อยู่ที่7เซนนะครับแล้วก็ ความกว้างฝั่งทางนอนนะครับก็อยู่ที่หน้าท็อปนะครับอยู่ที่50เซนนะครับยาวอยู่ที่ 1.60 เมตรนะครับเนี่ยครับความสูงอยู่ที่68เซนนะครับความสูงของขาตั้งนะครับเราก็บวกขึ้นอีก7เซนนะครับ ก็จะได้ความสูงนะครับกว้างขาฝั่งนี้ก็อยู่ที่60เซนนะครับ หน้าท็อปนี่จะหดนิดนึงนะครับเพราะว่าหน้าท็อปมัน50เซนนะครับแต่ความกว้างของขาตั้งนี่จะอยู่ที่60เซนก็คือจะหด เข้าไปนี้นะครับ10เซนนะครับอย่างที่เห็นตรงที่ผมชี้นะครับนี่ก็คือแบบที่เคลียร์ออกมาแล้วนะครับ หน้านี้ก็อยู่ที่8เซนนะครับ 8.6 นะครับความกว้างของหน้าขานะครับ นี่นะครับ นี่คือการ เป็นแบบโต๊ะทำงานนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นของลอยตัวเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นโต๊ะตู้ลิ้นชักนะครับนี่ใบหนึ่งนะครับ นะครับ แบบแต่ว่าที่เราประกอบก็คือประกอบตัวนี้นะครับ เป็นโต๊ะ เคาน์เตอร์นะครับนี่ครับตอนนี้ก็ปิดด้านข้างแล้วนะครับปิดหูนะครับ แล้วก็ปิดนี่ครับนี่ช่างสันกำลัง ยิง เพื่อความแข็งแรงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คือตัวจะเป็นอยู่ด้านในนะครับท็อปก็จะวางประมาณนี้นะครับ จะยื่นออกมานะครับอย่างที่บอกตัวเลขเมื่อกี้เนี่ยนะครับ นี่นะครับ มายิงไม้ปิดหัวตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อว่าจะต่อนะครับก็คือจะต่อแซกนะครับ ยื่นลงมาฝั่งนี้นะครับ ก็มาประกอบโครงแต่ว่าจะหดเข้าไปนะครับหดเข้าไป15เซนนะครับ ตัวนี้จะหด15เซนนะครับ นี่ช่างสันกำลัง จะปิด นี่ครับปิดแซกนะครับตัวนี้จะเป็นแซกนะครับ นี่ครับ ก็คือต้องทากาวก่อนนะครับกาวลาเท็กซ์นะครับ นี่คือเป็นของลอยตัวนะครับนี่ครับใส่ตามจุด นี่ครับ กาวลาเท็กซ์สำคัญนะครับถ้าประกอบเฟอร์นิเจอร์นะครับ งานไม้ built-in นี่กาวลาเท็กซ์สำคัญนะครับ สมัยก่อนนี้ถ้าจะเป็นไม่มีปืนแม็กอย่างนี้ก็ต้องใช้ตะปูเข็มนะครับแต่ก่อนเนี้ย นี่ช่างสันยังทันอยู่ช่วงตะปูเข็มเนี่ยตอกป๊อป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 เย็บพวกนี้นะครับ แต่ทุกวันนี้ง่ายแล้วมีปืนนะครับ มีปืนลมก็ยิงเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะปิดยาวนะครับก็คือเราจะต่อมาฝั่งนี้ก็คือจะปิดยาวเลยนะครับไม่อาจปิดยาวเลยนะครับเป็นท่อนเดียวนะครับ ใช้แม็ก15นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ ยิงแป๊กไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นค่อยยิงไล่นะครับทีนี้ นี่ครับ ก็คือต่อมาหลังจากปิดตัวนี้นะครับ ก็มาทำโครงขึ้นมาก่อนนะครับ ทำโครงขาตั้งตัวนี้นะครับยิงโครงขึ้นมานะครับตัดไม้ไม่ได้สูงได้ขนาดแล้วก็มายิงแผ่น มายิงไม้กั้นนะครับก็คือเพื่อที่จะยิงโครงนะครับขึ้นมาเพื่อจะใส่ไม้อัดนะครับนี่ครับ ทำเป็นยื่นนะครับตัวนี้ เรายื่นออกมาเท่าไหร่อย่างที่ตัวเลขบอกนะครับ อยู่ที่90นะครับตัวนี้ยื่นออกที่90นะครับก็คือทำได้ขนาดเดียวกันกับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ความยาวก็ ยาวต่อมาเลยนะครับทำกล่องให้ได้ขนาดนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะเป็นพักแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นตู้ ก็คือยิงไม้ตัวนี้ทับหัวนะครับเพื่อที่จะวาง ไม้ตัวนี้นะครับ ทำเป็น เดือยนะครับ ทำสองฝั่งนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็จะ ใส่เดือยนะครับ ที่ว่าใส่เดือยตัวนี้ก็เพราะว่าจะเอาไม้ตัวนี้วางนะครับ ไม่ใช่วางนะครับก็คือกั้นนะครับเนี่ยครับให้มันได้ เป็นแบบนะครับเป็นบล็อกตัวนี้นะครับเราจะวางอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันก็จะสูงกว่าเราก็ต้องมาแนบหัวนะครับ นี่ครับฝั่งนั้นก็เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะยื่นตู้นะครับนี่ครับเป็นแซกนะครับ ยิงเท่ากับไม้โครงนะครับแต่ทีนี้ก็หดเข้าไปให้เข้ากับหัวไม้โครงนี้นะครับเพราะว่าไม้โครงจะใช้ขนาดเดียวกันหมดนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่กาวเพื่อที่จะยิงแปะหัวนะครับจะทำเป็นแซกนะครับ นี่ครับกาวลาเทคขาดไม่ได้นะครับ นี่ครับหลังจากนั้นก็แปะเนี่ยครับอย่างนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับก็คือวัดไม้กับโครงเนี่ยให้มันได้ขนาดนะครับ เราจะหดเราจะยื่นเราก็ต้องดูที่ไม้ว่า เท่าไหร่นะครับนี่ครับก็คือยิงแปะหัวเข้าไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับยิงแม็ก ขาก็เหมือนกันนะครับนี่ครับก็คือทำโครงขึ้นมาก่อนนะครับให้มันได้นี้ฝั่งนี้ก็จะใส่เหมือนกันนะครับ ความยาวตัวนี้ก็อยู่ที่94นะครับ นี่ครับตัวเลขนะครับ94เซนนะครับ94เซนไม่ถึงเมตรนะครับฝั่งนี้ไม่ถึงเมตรนะครับ นี่ครับคือการประกอบตู้อย่างที่บอกนะครับ ใส่ตีนล่างนะครับ นี่ครับ ทีนี้ก็ประกอบขึ้นไปเลยนะครับทีนี้ ไม้โครงก็คือที่ตัดที่รอยตัดนี้ก็คือรอยตอนนะครับตอนเพื่อว่าเวลาไม้มันโก่งไม้อะไร เวลาเราดัดมันจะดัดได้นะครับดัดให้มันตรงได้นะครับก็คือเราตอนไว้ก่อนนะครับเนี่ยครับอย่างนี้นะครับก็คือเครื่องเลื่อยเฉียนไม่ให้ขาดนะครับก็คือการตอนไม้นะครับ เนี่ยครับเวลาไม้ มันบิดมันอะไรก็สามารถบิดได้นะครับถ้าเราไม่ตอนอย่างนี้มันบิดไม่ได้นะครับเนี่ยครับก็จะใช้ไม้โครงนี้นะครับยึด ที่ทำตู้นะครับทำโต๊ะเคาน์เตอร์นะครับ หลังจากนั้นก็จะยิงโครงเช่นกันนะครับเพราะว่าเราจะใส่ไม้อัดนะครับก็คือจะทำโครงนี้เพื่อยิงไม้อัดนะครับ ก็คือจะแปะทับเลยครับก็คือนี่ครับทำเป็นโครงขึ้นมาแล้วก็ยิงนะครับยิงเพื่อที่จะยิงแม็กปิดต้นไม้ปิดกับไม้ครับนี่ครับ ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับต้องหยอด กาวก่อนนะครับนี่ครับ ใส่โครงนะครับแล้วก็หยอดกาวนะครับโครงนี้เราก็วัดไว้นะครับว่าให้ห่างกันเท่าไหร่นะครับเวลาเรายิงเราถึงจะได้รู้นะครับ จิกหัวไว้ก่อนนะครับ ยิงเช็คหัวไว้ก่อนนะครับ ซ้ายขวานะครับขยับให้มันได้ที่นะครับ เวลานั้นเราก็ดึง จิกแล้วก็เข้ามาปรับฝั่งนี้เอาก็ได้นะครับเวลานั้นเราก็ เช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันบิดหรือมันยังไงนะครับนี่ครับโครงด้านล่างก็จะใส่ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเราจะขยับที่ช่างสรรเอาไม้ใส่ไว้โครงกลางตัวนี้ก็คือจะหดเข้าไปนะครับหดเข้าไป15เซนนะครับ เนี่ยครับด้านล่างหดเข้าไป15เซนนะครับก็ทำโครงขึ้นมาแล้วก็แปะไม้อัดอีกนะครับ ทำให้เป็นช่องนะครับนี่ครับเป็นเคาน์เตอร์ จะประมาณนี้นะครับ เช็คนะครับให้มันได้ระดับกันหลังนั้นเราก็มาดึงนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ให้ทำให้แข็งนะครับแล้วก็ ถ้าเราใส่ถี่กันขึ้นมาก็แข็งนะครับเพื่อเราจะแปะนะครับเพราะเป็นหน้า top นะครับ นี่ครับหลังจากนั้นก็มาดันนะครับดันหา center นะครับ นี่ครับ ทำโครงขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวเป็นแปะนะครับแปะไม้ นี่ครับ กับการประกอบ ตู้เคาน์เตอร์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ยิงก็ต้องคือยิงให้ตามโครงนะครับ เย็บแม็กนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็คือประกอบขึ้นมาเป็นโครงเรียบร้อยแล้วนะครับกับตู้ เคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์เล็กๆนะครับอาจจะเป็นเคาน์เตอร์หรือ นั่นได้นะครับนี่ครับอันประกอบนะครับตรงนี้ก็จะมี ปิดเข้ามาประมาณสัก10 เซนนะครับปิด10 เซนให้ยื่นลงมา10 เซนนะครับตอนนี้ก็จะมาแปะเป็นลายไม้ลายอะไรนะครับหรือโฟมิก้านะอาจจะแปะโฟมิก้าตัวนี้นะครับ นี่ครับแทรกเข้าไป15 เซนนะครับ แทรก15นะครับขยับเข้าไป15ก็คือตีโค้งขึ้นมาด้านในนะครับแล้วก็แปะไม้นะครับ นี่ครับ นี่ช่างสันกำลังแปะอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับตู้ตามแบบนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีอาจจะมีไม้ ติดไม้สักบ่เนี่ย
ไล่สีนอนกับสีขาวนี่
อ๋อภูมิการบ่
เรื่องเลี้ยงกับสีนอนน่ะ นั่นกับสีขาว
เอา มันใหม่ไรใหม่ของมันบ่นี่ อ่อนบ่
มันมีหนึ่งบอกตอนที่ใส่บันไดนี่ ไล่มันเห็นมันก็ ต้องเห็นมันเปิดมัน
จะแปะโพมิก้านะครับข้างในก็จะเป็นโพมิก้าอาจจะเป็นลายหินอ่อนหรืออะไรนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้สีขาวนะครับ
เห็นไม้มัน
เป็นโพมิก้าขาวแล้วครับตรงนี้ก็จะเป็นโพมิก้าด้านหน้าท็อปก็จะเป็นโพมิก้าลายหินอ่อนนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูตอนแปะอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ เรียบร้อย กับโต๊ะเคาน์เตอร์เล็กๆนะครับ นะครับ ความสูงความยาวก็อย่างที่บอกนะครับตัวเลข กว้าง อยู่ที่37เซนนะครับ37เซนกับ อีก2 มิลนะครับ ความยาว ด้านนี้ก็อยู่ที่107เซนนะครับนี่นะครับ แล้วก็ความยาวด้านขยักนี้นะครับ อยู่ที่94เซนนะครับนี่นะครับ ความสูงของโต๊ะก็อยู่ที่ 92 เซนนะครับ สูง 92 นะครับ นี่นะครับ สูง 92 เซน นี่นะครับความกว้างก็เท่ากันนะครับ ฝั่งของฝั่งนี้เท่ากันนะครับ แซกข้างในนะครับ ตัวแซกข้างในนี้ก็จะอยู่ที่ นะครับ วัดให้ดูนะครับ ดิ้นนิดนึงนะครับ 57 56 เซนครึ่งนะครับนี่ครับ 56 เซนครึ่งนะครับ แซกนะครับ นี่นะครับ ตีโครงต่อโครงขึ้นมาครับ ถือว่าทำง่ายๆนะครับ นี่ครับ กับการทำเคาน์เตอร์เล็กๆนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็เหลือแค่แปะโฟมิก้าเฉยๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ แบบก็คือแบบตัวนี้นะครับ นี่คือแบบนะครับ นี่ครับเป็นแบบนะครับ ของ PNG Design นะครับ รับออกแบบตกแต่งภายใน ทุกอย่างนะครับ และนี่ก็เดี๋ยวพาดูห้องข้างในนะครับ ห้องนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นห้องทำงานนะครับ ห้องนี้เป็นห้องทำงานนะครับ เนี่ยครับเป็นโฟมิก้านะครับ เก็บเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ข้างในนะครับ เก็บลามิเนตเก็บอะไรเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลามิเนตขาวแล้วก็สลับทองนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เปิดเป็นบานเลื่อนนะครับ เปิดรับแสงสว่างได้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาปิดแสงก็จะ ดึงเข้ามานะครับ ปิดนะครับ เป็นบานเลื่อนนะครับ เป็นห้องทำงานนะครับ สไตล์ห้องทำงานนะครับ ของ PNG Design นะครับนี่ก็ตู้ ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะครับ ด้านหน้าเป็นลิ้นชัก เป็นตู้โชว์นะครับ ฝาปิดนะครับ เป็นร่องนะครับ ลายร่อง ทองเหลืองสลับกับโครมิก้าขาวนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือห้องทำงานนะครับ เรียบร้อยนะครับ รอสีพลาสติกเก็บ ก็จะมีโต๊ะทำงานอะไรมาตั้งตรงนี้นะครับ นี่ครับ ถ่ายโดยรวมให้ดูนะครับ นี่ก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับห้องทำงานนะครับ ทองสลับขาวนะครับ เป็นร่องทองสลับขาวนะครับ สลับโครมิก้าขาวนะครับเนี่ยครับ โอเคนี่นะครับเคาน์เตอร์ก็เหลือแปะโฟมิก้านะครับ แล้วลามิเนตนะครับ แต่ถ้าทำแบบง่ายๆยืนก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ แปะโฟมิก้าเลยนะครับ รอบ ก็ ใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็เหลือเก็บ